สวัสดีค่ะ สุขุสุคน สาวภูธรพาเลาะมื้อนี้สิพาไปเลาะวัดป่าโนนสวรรค์ค่ะพี่น้อง อยู่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวทางด้านศาสนาของจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง โดดเด่นเพราะว่าเพิ่นเป็นวัดที่เต็มไปด้วย รูปปูนปั้นขนาดใหญ่จำนวนหลายค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปชมสาวภูธรก็สิพาชม บริเวณทางเข้าวัดเพิ่นซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ทางเข้าวัดเพิ่นก็สิมีรูปปูนปั้นของรูปสัตว์ต่างๆแหละพี่น้อง แล้วก็มีศาลาริมน้ำ ตรงกลางน้ำนั่นก็สิมี รูปปั้นพญานาคนะคะ มีอยู่สี่เศียรนำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดเพิ่นค่ะพี่น้อง อย่างสวยงาม มองเข้าไปก็เห็นพระเจดีย์นะคะ ที่ตั้งเด่นเป็นสง่านะพี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้าสำหรับเดินชมค่ะพี่น้อง เป็นซุ้มประตูอย่างสวยงาม เข้ามาด้านในนี่ก็ สิเห็นเป็น เศียรพญานาคสองเศียร ส่วนตัวพญานาคนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดยาวไปพุ่นค่ะ สองข้างนะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเป็นลักษณะแบบรั้วกั้นไปเลยนะพี่น้อง อันนี้มุมมองด้านในเด้อพี่น้อง เข้ามาทางในแล้ว สาวภูธรสิพาเลาะเบิ่งนะคะ ก็สิมีรูปปั้นสัตว์ค่ะพี่น้อง สองขอบข้าง อันนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับ 12 นักษัตริย์นะพี่น้อง แล้วก็มีรูปสัตว์ต่างๆ อันนี้ก็เป็น ขบวนแห่พระธรรมจักรค่ะพี่น้อง ก็สิเกี่ยวข้องกับทางศาสนาพุทธของเฮาล่ะพี่น้องนะคะ รูปปั้นต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานะคะ รูปปั้นช้างอย่างสวยงามเลยพี่น้อง เป็นด้านหน้าของขบวนแห่ค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นเศียรของพญานาคคือกันค่ะพี่น้อง แล้วก็บนเศียรใหญ่ก็จะมี เศียรพญานาคเล็กๆอีกหลายเศียรเลยนะคะ นี่ก็เป็นซุ้มประตูอีกชั้นหนึ่ง ชั้นในเข้ามาอีกนะคะพี่น้อง เข้ามาในนี่นี่สาวภูธรว่ามัน คือจังเฮาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยเด้พี่น้องความรู้สึกเนาะ นี่ก็จะเข้ามาถึง พระเจดีย์แล้วนะคะ วัดป่าโนนสวรรค์นี่เพิ่นก็มีอีกชื่อหนึ่งเด้พี่น้องว่าวัดหม้อ เป็นหยังคือเอิ้นวัดหม้อ เพราะว่านี่พี่น้องสังเกตเบิ่งติล่ะนี่ ประดับตกแต่งด้วยหม้อดินนะพี่น้อง หม้อดินนี่ก็ได้มาจากชาวบ้านล่ะพี่น้องที่เพิ่น เฮ็ดหม้อดินขายเนาะ แล้วก็เฮ็ดใช้นำนั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็เอามาบริจาคให้ทางวัดนะคะ เพราะว่าทางวัดนี่ เพิ่น สร้างเจดีย์สร้างวัดนี่เพิ่นตกแต่งด้วยหม้อดินนะคะ ซึ่ง การสร้างขึ้นมานี่นะคะก็ได้มาจากนิมิตของ หลวงปู่คำปั่น จันทโชโตค่ะพี่น้องเจ้าอาวาสเนาะ เพิ่นนิมิตและเพิ่นก็สร้างตามนิมิตเพิ่นนะคะ จึงได้ออกมาเป็น รูปแบบนี้นะคะและชาวบ้านก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเอาหม้อดินมาบริจาคนะคะ สาวภูธรสิพาขึ้นไปเบิ่ง ข้างบนนะคะว่าชั้นบนนี่สิมีหยังแหน่ ชั้นล่างนี่เฮาสิบ่ได้เข้าไปนะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปชั้นเทิงเลย เข้ามาข้างในนี่ก็จะเห็น เป็น พระพุทธรูปค่ะพี่น้องตั้งอยู่ นะคะเดี๋ยวสาวภูธรสิพาย่างเบิ่งนะคะ พี่น้องสิได้ ชมไปนำกันนะคะ ฟังทางผนังนี่เพิ่นก็จะเป็นภาพวาดเด้อพี่น้อง เป็นภาพวาดเกี่ยวกับทางศาสนาพุทธเฮานี่ล่ะนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งชมเป็นนำกัน ด้านนี้เป็นด้านข้างนะของเจดีย์นะคะพี่น้อง สาวภูธรสิพามาเบิงเพราะว่า สิมีการประดับตกแต่งด้วยหม้อดินอย่างสวยงามเป็นระเบียบค่ะพี่น้อง พี่น้องได้เห็นว่า เพิ่นเน้นของการตกแต่งด้วยหม้อดินนะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ภาพวาดนะคะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า สิพาพี่น้องมาเบิ่งแดนเปรตค่ะพี่น้อง แดนเปรต มันเป็นจั่งใด นะคะ ผู้ใดทำความผิดอิหยังเอาไว้เพิ่นเชื่อว่านะคะ ผู้ใดทำความผิดอิหยังเอาไว้ตายไปก็สิไปเป็นเปรตแน่ อสุรกายแน่เนาะพี่น้องนี่เปรตตัวบักใหญ่เลย ส่วนอันนี้เป็นต้น นารีผลค่ะพี่น้อง ออกผลมาเป็นรูปผู้หญิง ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้อง ทางไปหมู่บ้านผีปอบพะนะพุ้นนะโอ้ย บ้านผีปอบก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าสาวภูธรบ่กล้าเข้าไปเด้ย้าน บรรยากาศก็แฮ่งเงียบสงบอยู่พู้นนะเฮ้ย อันนี้ก็เป็น พญาคางคกค่ะพี่น้อง อันพี่น้องที่มาเที่ยวชมวัดป่าโนนสวรรค์เด้อพี่น้อง กะมาสะดวกสบายค่ะพี่น้องหม้องจอดรถเพิ่นกะหลายเนาะกว้างขวางสะดวกสบาย มาเที่ยวชมได้ในเวลาที่เหมาะสมล่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ให้การติดตามรับชม สำหรับวิดีโอนี้เนาะวิดีโอหน้าสาวภูธรสิพาเลาะทางไหนพี่น้องกะจังติดตามรับชมได้ใหม่ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า